สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HomeCookingbyOrn นะคะ กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้สะได้สวย นี่ค่ะวันนี้จะพาทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาร้าค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำหอมกระเทียมพริกสดนะคะ มาคั่วนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็จะนำไปย่างนะคะ ให้หอมๆเนาะ อยู่นี่ไม่มีเตาถ่านนะคะ ก็จะใช้กระทะนะคะ คั่วให้นิ่มให้หอมนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ พอคั่วได้นิ่มเกรียมหอมดีแบบนี้แล้วนะคะ ก็นำไปตำนะคะ ตำพอแหลกๆนะคะ เราก็จะต้มเนื้อปลาค่ะ เนื้อปลาก็ใช้เนื้อปลาที่มีอยู่นะคะ ใช้ปลาสดชิ้นเล็กๆ2ชิ้นเนาะ ต้มสุกแล้วเราก็นำน้ำปลาร้าใส่นะคะ แล้วก็จะได้เนื้อปลาสุกแบบนี้นะคะ ก็นำไปตำรวมกับหอมกระเทียมที่เราคั่วไว้เมื่อกี้นะคะ ตำก็ไม่ต้องแหลกมากเนาะ ให้พอมีเนื้อพริกพอไว้เคี้ยวเนาะ ตำเสร็จแล้วก็นำเนื้อปลามาตำนะคะ ก็จะหอมน้ำปลาร้านะคะ เราต้มกับเนื้อปลาเนาะ พอตำพอแหลกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อย ผงชูรส น้ำมะนาวนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันจัดเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ทานคู่กับผักสด ผักลวก ผักต้ม ก็ได้ทั้งนั้นนะคะ ไข่ต้มเนาะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนะคะ ก็อร่อยได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปการตำน้ำพริกปลาร้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ HomeCookingbyOrn ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ทานน้ำพริกให้อร่อยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ